เธอคือครูมดใช่ไหม
เออใช่ค่ะ
ฉันพิจิกาเป็นผู้ปกครองของนายธันวา ฉันไม่พอใจเป็นอย่างมากที่เธอมาวุ่นวายกับน้องชายของฉันแบบนี้
ขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้อยากจะวุ่นวายอะไรกับใคร ทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ขอตัวนะคะ ฉันยังไม่พร้อมจะพูดอะไรตอนนี้
แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าฉันไม่ให้ไป อิมมด
นี่คุณอีเลยเหรอ มีอะไรเหรอคะ อีพิจิกา
นี่นี่
นี่ตบกันเลยเหรอ
ไม่เคยมีใครกล้าขัดใจฉัน
ผีบ้า
แก แกกล้าทำฉันอย่างนี้ได้ยังไงอะ
มากกว่านี้ฉันก็กล้าทำ ถ้าคุณไม่มีมารยาท ฉันก็ไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกับคุณ
คนที่มันทำผิดอะนะมันก็ต้องหลบได้เป็นธรรมดาแหละ อยากไปไหนก็ไป
เอาที่สบายใจกันละกัน แล้วเดี๋ยวฉันเนี่ย จะคอยแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้
เฮ้ย นี่ แกว่าฉันเป็นผีเหรออีบ้า
อย่านะ อย่ากรี๊ดนะ ถ้าทุกคนเห็นคุณกรี๊ดเนี่ย เขาก็จะรู้กันหมดว่าคุณเป็นผีประเภทไหน
ได้ งั้นเรามาตกลงกัน
นั่นไงครับ ตรงนั้นไง
จะเอาไงก็ว่ามา แต่อย่ามาตะโกนโหวกเวกโวยวายแถวนี้ คุณไม่อาย ฉันอาย
โอ้โห ที่ตอนทำอะนะไม่อายที่ตอนนี้มาทำเป็นอาย บาปหนาแต่หน้าบางนะเนี่ย อีหน้าด้าน
เฮ้ยหยุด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 ก่อนพฤศจิกาพฤศจิกาหยุดก่อนหยุดก่อน แยกย้าย นี่มันเรื่องเข้าใจผิดนะ
พี่ก้าวคะเรื่องเนี้ยพี่เพียวไม่ได้นะคะ
พี่พี ทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิด ผมผิดเอง
ไม่ต้องมาพูดเลยนะ คนอย่างแกอะเห็นผู้หญิงสาวๆสวยๆไม่ได้เป็นเรื่องทุกที และฉันที่เป็นพี่สาวของแกจะต้องตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ตลอดเลยโอ๊ย พี่ก้าวคะ พี่เพียวไม่ได้เลยนะคะเรื่องนี้มันจะทำให้โรงเรียนของพี่ก้าวเสื่อมเสียนะคะ เป็นครูภาษาอะไรแรด โทรหาลูกศิษย์
ฉันไม่เคยโทรหาใครทั้งนั้น
จริงค่ะครูมนไม่รู้เรื่องนี้เลยจริงๆ ดาวนี่แหละที่เป็นคนโทรหาทันเอง
ทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่แรก งั้นเรื่องที่อีครูมดเนี่ยไปกอดแกล่ะฮะ
ผมเป็นคนเข้าไปกอดคุณมดเขาเอง คุณมดเป็นคนที่พาผมไปส่งโรงพยาบาลวันที่เกิดอุบัติเหตุ พอผมเจอเขาที่นี่ ผมก็ดีใจจนลืมตัวแล้วก็ไปกอดเขา ไม่ได้เป็นอย่างที่ใครคิดหรอกนะ
รักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนน อยากมีเธอเป็นแฟนให้ทำยังไงก็จะ yes I do.